วันนี้เรากลับมาที่รถเราเรียบร้อยแล้วเป็น Day ทู ในการซ่อมรถคุณยายอ่า นี่นี่เขาเสร็จหมดแล้วรออุดรอปิดใส่หัวฉีดหัวฉีดเราก็เอามาแล้วจากบริษัท สยาม ชัดไหมเนี่ย สยามดีเซลออโต้พาร์ทอะไรนะนะเออ เหตุที่เปลี่ยนเพราะว่าอะไรเพราะว่ามัน test เมื่อเช้าเนี่ย test แล้วไม่ผ่าน ที่นี่เขาจะน่ารักมากเลยเขาจะมี test ก่อนแล้วสุดท้าย test แล้วไม่ผ่านเราก็จะเปลี่ยนนี่อุปกรณ์ที่เปลี่ยนที่มาคือหัวฉีดมีอยู่สี่หัว เนาะ นี่ ทำใหม่เปลี่ยนชุดซ่อมเลย หมดไปเยอะเหมือนกันอ่ะ นี่คือของเก่า นี่หน้าตาแบบนี้นะนี่ชุดเสีย ชุดนี้หมดไปเท่าไหร่ อ่ะพอสมควรตัวนี้เป็นแหวนรองต่างเขาก็ให้มาด้วยเนี่ยอ่ะนะไว้สำหรับเปลี่ยนแต่จำได้เราเพิ่งเปลี่ยนแหวนรองมามาดูว่าราคาเป็นยังไงก่อน เฮ้ย ของแพง นี่ใบเสร็จชัดๆดูนะ ไอ้ยา นี่นี่นี่ ใบเสร็จซ้ำตัวสี่หัวเท่านี้ หัวฉีดนะ พร้อมชุดปลอกนมหนู ราคา นี่หมื่นสามบาทหมื่นสาม สองร้อยสี่สิบบาทแล้วก็เขาจะให้นี่มาใบ test มา เออใบ test ตัวนี้นี่ใบ test ตัวนี้เห็นไหม test service มีวันที่มีอะไรบอกชัดเจนเนาะ อ่ะแล้วก็ test ว่าผ่านไม่ผ่านเนี่ยนะ จริงๆต้องการแค่ test ใบนี้ปกติเนี่ยคือเราจะล้างปีอยู่แล้วหรือไม่สักสองสามหมื่นโลเราก็จะมาล้างทีหนึ่งนะแต่คันนี้ปาไปอายุสิบสี่ปีแล้ว โดยที่ไม่ล้างอะไรเลย ใช้อย่างเดียวนะเรามาดูว่าวันนี้เขาซ่อมอะไรเสร็จนะ เราก็เปลี่ยนนี่ เปลี่ยนอะไร จานเบรกใหม่นี่ใหม่เอี่ยมเลยเห็นไหม จานเบรก Bembo ผ้าเบรกอย่างดี Bendix ตัวแพง โช้คเปลี่ยนใหม่หมดเลยเห็นไหมกระบอกแดงละเมื่อวานไม่มีกระบอกสีดำๆเราก็เปลี่ยนโช้คเสร็จเราก็เปลี่ยนยาง ยางนี่เปลี่ยนนะเปลี่ยนใหม่หมดเลยแล้วก็แท่นยางตัวนี้เราก็เปลี่ยนใหม่เออเห็นไหม ชุดนี้แพงนะ ราคาพอสมควรเลยแล้วก็เปลี่ยนลูกปืนล้อนี่ลูกปืนล้อทำน้องเขาทำเสร็จแล้วไวมากอ่ะ เหลือด้านหลังก็ที่เปลี่ยนก็ก้ามเบรกหลัง โช้คอัพหลังเห็นไหมใหม่เอี่ยมเลยคายาบ้า อันนี้เป็นโช้คแก๊สนะข้างหน้าเป็นโช้คน้ำมันกึ่งน้ำมันกึ่งแก๊สข้างหน้าแพงกว่าตรงนี้ถูกกว่าเออ นะแล้วก็ก้ามปูนี่เปลี่ยนหมดอ่านะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราไปซ่อมช่วงล่างกันอีกร้านหนึ่ง แล้วมาดูเฮ้ย นี่ ใส่แล้ว ตัวใหม่ อุ้ยแปลงหน้าแล้วเรียบร้อยแล้ว แปลงแล้วเรียบร้อยใส่สจ็อบมา นี่เป็นรถรุ่นใหม่ละนี่ลายใหม่ล่าสุดละเออเห็นไหมเออ แล้วก็เหลือกระจังหน้าเราไปดูกระจังหน้ากัน นี่อะไรที่เขาถอดเปลี่ยนนะกระจังหน้าถอดเรียบร้อยแล้วนะครับ อะไรเปลี่ยนหมดแล้วเหลือนี่พับจานเบรกเก่าคือนี้มันบางละ ใช้มาไม่เคยเปลี่ยนเลย สิบสี่ปี เฮ้ยสิบสี่ปีนะ อยู่นี่หมดเลย แล้วก็นู่นสายยางหม้อน้ำอยู่นู่นหม้อน้ำก็เปลี่ยนใหม่เออ ให้คุณยายเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะนี่ นี่ก็อะไรเก่าๆอยู่นี่หมดเลยเนี่ยเนาะเออ แล้วก็ไฟน่าจะอยู่ในรถมั้งเดี๋ยวเราไปดูในรถกัน เขาเปลี่ยนแล้วดูดีว่ะ รูนี้เปลี่ยนนานละ รูนี้เปลี่ยนนานละ เนาะไหนไปดูนี่ หม้อน้ำใหม่เอี่ยมเลย Denso สองพันบาท ของ Denso นะเราเปลี่ยนแล้วก็กระบอกน้ำไม่สามร้อยบาท เนาะ สายยางผมเปลี่ยนหมดเลยเส้นนี้เปลี่ยนให้ยายเส้นนี้ แล้วก็เส้นล่างก็เปลี่ยนให้ด้วยนะข้างล่างใหม่เอี่ยมเลยเห็นไหม สายเปลี่ยนตัวนี้เปลี่ยนหมดเลยสายพานหน้าเครื่องเปลี่ยนสาย timing เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่หมดเรียบ มูเล่ทุกตัวเปลี่ยนหมดอ่า อุด อี เค จี เรียบร้อยแล้วสายนู่นเห็นไหมอุดเรียบร้อยสบายใจได้เครื่องไม่ดำละ เหลือน้ำมันเครื่องที่ยังไม่ทำแล้วก็ใส่หัว แล้วก็ช่วงล่างนะ กระจังหน้าถอดเรียบร้อยแล้วแต่แปลงแล้วก็เปลี่ยนแต่ให้ด้วยนี่แต่ Denso เลยตัวใหม่เลยเออนี่เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนี่ ใช้ดีด้วยต่อดีเลยแล้วนะ ก็ เราไปดูว่า อะไรข้างในเหลืออะไรบ้าง เหลือทำภายในเนาะ ภายในอะไรเก่าอยู่นี่เดี๋ยวค่อยมาใส่กันโอ้นะก็ ช่วงนี้ช่างทำงานติดงานอยู่ ก็เดี๋ยวค่อยมาทำต่อ นี่มาดูคันนี้คันนี้ก็ยังไม่เสร็จเหมือนเดิม นี่เนาะ นี่ ยังซ่อมเหมือนเดิมยังไม่จบงานเลยวันนี้ใส่ร้อยเนี่ยครับแล้วเมื่อวานไม่ใส่ตัวนี้ตัวนี้ซ่อมตัวนี้เสร็จละ ทำเสร็จแล้วรออะไรอยู่ เนาะ ก็ไม่มีอะไรก็รอต่อวันนี้ วันนี้เลิกงานแล้ว เที่ยวได้ทำงานได้ ก็โอเค see you เดี๋ยวเราเสร็จเราก็ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ยายเขา ตัวนี้เป็นกองของแท้นะแท้เจแปนใช้คำว่าแท้เจแปน เนาะเออเนาะกองแท้ นะครับแล้วก็คันนี้ใช้น้ำมันดีเซลน้ำมันนี่มันเลทตัวท็อปเลย synthetic fuel ด้วย ห้า ดับเบิลยู สามสิบ ตัวท็อปเลย หกลิตรกับหนึ่งลิตรเจ็ดลิตรแปดลิตรทั้งหมดแปดลิตรนะเราก็วางไว้เผื่อช่างแล้วกัน เดี๋ยวเสร็จเราก็จะจบด้วยตัวนี้ปิดงานสุดท้ายแล้วก็จะไปร้านอีกร้านหนึ่งเนาะเนาะ ก็อีกสักชั่วโมงสองชั่วโมงเสร็จวันนี้ผมก็นั่งรอรอไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแล้วเราก็ใส่หัวเทียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ป๋าคนทำห
หัวฉีดหัวฉีดหัวฉีด
ัวฉีดเออหัวฉีดหัวฉีด วันนี้ป๋าทำให้ อ่า เป็นเรียบร้อยแล้ว ไม่เอี่ยม ดูสิ ร้อยใส่หมดแล้ว พากลับบ้านได้แล้ววันนี้ ก็ถึงตอนประกอบเครื่องเสร็จแล้วใส่หัวฉีดเสร็จแล้ว ใส่ตัวอินเตอร์เรียบร้อยสายไฟปุ๊บเปิดเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่เครื่องกรองอากาศเตรียมสตาร์ทรถกันแล้ว โอ้ยได้รถใหม่แล้วเนี่ยยายเอ้ย โช้คอัพ ด้านขวานะครับ ขวาหลังผมใช้เป็นของเอ่อคายาบ้านะ แล้วก็เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที เป็นแก๊สนิ่ม เพราะไม่ได้ขนของนี่ ก็แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนตัวนี้ลูกปืนล้อเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ กามปูเปลี่ยนแล้วนะ เราก็เหลือช่วงล่างเนาะ แล้วก็เดิมๆท่อเสียยังนี่เลยสิบสี่ปีมาแล้วก็ยังใช้งานได้อยู่ ของเดิมทั้งนั้นเลยท่อเสียเดิมๆไม่มีตัดตรงไม่มีตัดแต่ง แคทยังอยู่เหมือนเดิมเดี๋ยวไปดูแอบดูแคทหน่อย นี่แคทอยู่ไหน นี่ แคทยังอยู่เหมือนเดิมนะครับยังไม่ถลงยังไม่อะไรเลย เหมือนเดิมๆเลยมาจากไหนมาจากนั้นเลยเออเนี่ย สภาพช่วงล่างก็เป็นแบบนี้เนาะ เนาะ สภาพยังสวยอยู่ ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ เนาะ เราก็ให้ดูแล้วกันเติมน้ำมันเครื่องแล้วเตรียมกลับบ้านแล้ว มีน้ำมันเครื่องแล้วก็เหลือนู่น น้ำหล่อเย็นเท่านี้แล้วก็แผงข้างหน้าต้องดัดแปลงนิดนึงเออ แล้วก็รังหนูอยู่นู่นสามอย่าง เสร็จละน้ำหล่อเย็นแล้วนี่ สี่ลิตรสี่ลิตรสี่ลิตร ลิตรละร้อยหนึ่งของแท้นะไม่ใช่ของเทียม
ลิตรละร้อยอ่ะ
ตัวนี้ ตัวนี้หายาก นี่ของแท้ สี่ลิตร บวกบวก ประมาณนี้ ที่เหลือก็เติมน้ำก็เติมเสร็จแล้ว
ของผมอยู่นครสวรรค์วิ่ง
เตรียมคนทำไปเลยนะครับเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่แน่จากรีโวกลายเป็น รีโวสมาร์ท โอ้โหดูสวยงามสวยงาม นี่ เนียนเลยดูซิโอ้โห บากรูบากรูนิดนึงนี่เพราะว่ารุ่นไม่เท่ากันนี่ เราก็บากรูนิดนึงเนี่ยใช้คัตเตอร์ใหม่ๆบากนิดนึงร่องเนี่ย ขีดร่องเนี่ยเพราะว่าร่องมันไม่เท่ากันเนาะ ร่องเนี่ยสามสี่ร่อง สี่ร่องตรงนู้นนะตัดนิดนึงเออ ตอนนี้คือวิธีการแปลงหน้า วิโก้เนาะก็ตัดนิดนึงก็เสร็จแล้วนะ นี่ไงเขาค่อยๆทำมา อืม